สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะ ก็แปลกหน่อยเนาะ เพราะว่า เออเห็นหน้าตัวเองเนาะ โอ้ย กล้องไม่ค่อยดี เอ่อ อ่ะเล่นเลยดีกว่าเนาะ ไป มีใครจะเล่นไหมครับ มีใครจะเล่นไหมครับ ใครจะเล่นไหมเอ่ย มีใครจะเล่นไหม มีใครจะเล่นไหมเอ่ย โอ้ my gosh อืม โอเค ย้ายกล้องมาแล้ว เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน นี่ทุกคนเขาเข้ามาแล้ว เราเข้ามาดีกว่านะทุกคน อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทุกคน อรอย่อ อรอย่อ เข้าไปแล้วนะทุกคนมา เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคน โอเคมา เอาเสียงหมากรีดร้องค่ะทุกคน
<laughs>
ปูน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 
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ เงิน <coughs> น่าเป็นเกมที่โปรเทค
เนาะ
ให้เลิฟให้เลิฟ
อ่ะ I'm scared.
ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเนาะเกมนี้เนี่ย
อ่ะ
อุ้ย
มันจะมันจะขายหนู
เขาทำอะไรอ่ะ
เว้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ น่าจะลากของไปขายเนาะทุกคน
น่ารักเลยไม่ได้ไม่ได้ของอะไรเลย
อืม งั้นเอาโต๊ะไปก็แล้วกัน เอา เอาโต๊ะไม่ได้
นะน่ากลัวจังเลย
เอาอะไรไม่ได้เลยทุกคน
อืม
อุ๊ยรูปปั้น
เอาเอาไฟนะ ลูกปั้นเอาไม่ได้
รูปปั้น
เอาไม่ได้อุ้ยอุ้ยอะไร
มา
อุ้ย
โอเค อุ้ยอุ้ยยึดแหมมยึดแหมมลงมานะสัตว์ลงมานะ
อุ้ยแก้วแก้วแก้ว แม่งแม่งแม่งแก้ว
มานะยี่ลงมานะ
แม่งแม่งเหี้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้โอ้ my gosh oh my gosh gosh เลือดเกือบหมด
เหี้ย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 
เกือบอุ้ยยึดมา
เหี้ยเหี้ย
มันมาไงอ่ะ
ไอสัตว์ ไอสัตว์
ใครบอกให้มันมา
เออใครเรียกใครเรียก
ใครเรียกใครเรียก ใครเรียก
อืมเป็นจิ๋ว
โอ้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 ยยึดมา
รูปจิ๋ว
Hero Hero ไม่ฉันรักใครเรา
ฮีโร่ฮีโร่ เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ถึงที่ฉัน
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ยเขาตามคนอื่นแล้วก็วิ่งหนีดีอุ้ยยึดมา
เออกูตาย แม่หนูตายไม่หลักของคุณ
ไปทุกคน
ใครก็ได้ช่วยด้วย
น่าจะไปได้อยู่
นี่หนู นะ
มาทุกคน อุ๊ย คือยังไงแต่เพื่อคว้าคือยังไงเอ่ย กล้องจะไม่ค่อยดีนะ ลืมบอก หรือเปล่า I love I love her I love
ไอ้ ไอ้
ก็ว่าอยู่ว่าติดอะไร
ไอ้
เราจะเดินไปเรื่อยๆเราไม่ต้องเก็บของเนาะทุกคน มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอา เอาอะไรอ่ะ วิ่งดิครับบอก เอ๊ะ อ๋อนี่ไง แก้วแก้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปหนึ่งโอ้โอ้โอ้ย โอเค มาทุกคนไปกันเถอะ เราจะลุยไปด้วยกัน เอ่อ อุ้ยอุ้ยเพื่อนได้แก้วแล้วเพื่อนได้แก้วแล้ว มามามาไปเลยไปเลย
แก้วมันขายดี
yes
yes yes yes
<coughs> อุ๊ย อะไรอ่ะทุกคน อุ้ย มันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ ตัวเปิดประตูปะ เราควรไปหรือเปล่า รู้สึกสแกรี่มาก โอเคเพื่อนมา เออ นั่นแหละ วิ นี่ทุกคน ใส่เข้าไปแล้ว น่าจะเป็นเกมเก็บของ ที่ธรรมดา ธรรมดา มั้ง
อ้าช่วยด้วย อ้าช่วยด้วยอ้า
<laughs> ถ้ากล้องแหลกขนาดนี้ก็ไม่ต้องละโบ
อ้าแหลก
gosh gosh gosh
แหลกจังเลยอ้าแหลกจัง เลย
gosh gosh อืม
อ้า
เอามันหายไปไหนทุกคน
อีอีอี
ไป ไปกันเถอะ
อ่ะย่าอ่ะย่า
แล้วใครจะถืออ่ะ
โย่
เอ้าแล้วใครจะถือใครไม่ไม่ถือกันหรอ ถามจริงไม่ถือหรอ อะไรวะเนี่ย มามามา
กูโดนจากไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าเอียเอียโย โอ้ยของดีของดี อุ้ย
E I E I O
แก้ววายแก้ววาย รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าเอียเอียโย
E I E I O U E R R U E R E I E I O
รู้จักปะทุกคนเคยได้ยินปะรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า
E
เอียเอียโย น่าจะเคยได้ยินกันเกือบทุกคน เกือบทุกอุ๊ย เหมือนเจอเพชรว่ะทุกคน
เกไปเที่ยวในป่า
รถไฟบ๊อบ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าเอีย
ควายปะ E I E I O
เราเห็นอะไรบางอย่างไง
S
เฮ้ยราคาสามพันทุกคนอุ๊ย
เอ้ยเอ้ย
เอาทำไมราคามันลดลงอ่ะทุกคน
อือฮึ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนหยุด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 
ว้าว
เอา เพชรตู้ อืม อุ้ย เอาทำไม ทำไมราคามันลดลงอ่ะทุกคน ถ้าใครรู้ว่าทำไมราคามันลดลงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ อุ๊ย
ช่วยด้วย
อือ เอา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 เงราคาลดลงเหรอ เออมาแล้ว
เราพาป๊อปไปเที่ยวในป่าลงป่าแล้วก็ตาย
เอา หนังสือหายไปไหนอะทุกคน
นะ
<gasps> Oh my gosh มีแต่ของดีๆ
U E R O U
ขโมยไปได้ปะเนี่ย
R U E R U U ควายพาบ๊อบไปเที่ยวในป่า E I E I O อืม ว้าว ยอมรับได้ว่า ควายจริงๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ รถไฟว่าไปเที่ยวในป่า
E I E I O
หุบป่า
E E E R R U E R
<coughs>
วิ ดี จีมากเลย
อืม อุ๊ย เป็นหมื่นแล้วทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ทำไมเรา เราจับไปนี้ไม่ได้ เออ นี่ไงนั่นเอาใส่ใส่ใส่เพื่อนใส่
เจพาบ๊อบไปเที่ยวในป่า
เอา
เขา
เอาเอา ไปไปไปวู้ฮู้ รถไฟบับไปเที่ยวในป่าเยี่ย
เงี้ย
โย
เงี้ยง
มาขึ้นมา
ริงแม่มา
ออกมา ออกมา อืม ทำไมมันออกมาไม่ได้ทุกคนอุ๊ยแหม
อูอีอะอูอูอีอะอีไออีไอโอ
ทิ้งไว้ก่อน
Six seven on already six one
โอเคเหลือสองคนทุกคน
นะนะ
ทำไมคนอื่นเขาชอบออกเกม อุ้ยยิบแหม
ปะปะปิม
ไอ้อย่านะอย่านะตบนะ ตบนะ ตบนะ มาดิ มาดิ
ปูปู
มาดิ มาเด้
ปะตะปิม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  ฮิ
ผีมาแล้
มา
ว ผีมาแล้ว Oh my gosh
เจพาบ๊อบไปเที่ยวในป่าต้องเป็นตายต่อกัน
เออ เราจะรอดไหมเอ่ย
ไม่
ก็ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า แบบ โอ้ยปวดหัวค่ะปวดหัวปวดหัว
เพื่อนออก เพื่อนออกกันหมด
เขาแบบเพื่อนออกกันหมดเลยอะ ออกกันหมด ออกกันหมด
ออกใช่ไหม สงสัย
คราวหน้าเราจะมาเล่นเกมนี้กัน เอ็น พี ซี หรือ Day หรือแบบ เอ็น พี ซี หรือตายกันเองค่ะอีกแป๊บเดียวจะลงคลิปเลย บายบาย
อีไอ อีไอ ริงมามา
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย